ป้าแมวเนี่ยเมื่อก่อนมีบ้านสองหลังมีเนื้อที่มีอะไรอ่ะเป็นคนที่สงสารคนมากเลยนะคะใครมาก็ป้าแมวขาค้ำประกันโดยมากจะเป็นพวกแม่ค้าพวกสงสารเอาค้ำให้เขาค้ำให้เขาเคยใช้หนี้เขาวันละ
มีนอก จาก
5,000 กว่าบาทบ้านก็อยู่ไม่ได้
อ่าอ่า
ข้าวของถูกขโมยหมดป้าแมวเป็นคนช่างเก็บของมีเป็นตู้เสื้อผ้าอะไรต่ออะไรนะคะถูกยึดไปเช่าอยู่ที่ เอื้ออาทรก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมาอยู่ห้องที่แคบๆแต่เดี๋ยวนี้เราไม่มีเงินบางวันเนี่ยเห็นทีวีโอ้โหพิซซ่า อุ้ยเราอยากกินจังเลยเอาเถอะไม่เป็นไรสั่งข้าวขึ้นมาหนึ่งกองกินสองมื้อ
มีงานละครที่ค่อยลดลงไปแบบว่าต้องไปอยู่ห้อง การเคหะใช่ไหมคะ
ค่ะ คืออย่างนี้นะคะป้าแมวเนี่ยเมื่อก่อนมีบ้านนะที่เป็นบ้านเป็นมีเนื้อที่มีอะไรอ่ะ
มีน้องคนหนึ่งบอกว่าคุณป้าเคยมีบ้านหลังใหญ่เลยแบบบ้านเดี่ยว
สองหลัง
อ่าหลังใหญ่แบบมีสวนสวย
ค่ะเสร็จแล้วก็มีอันเป็นไปต้องมีขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้น
ค้ำประกันให้เพื่อนใช่ไหม
โอ้ไอ้เรื่องค้ำประกันนี่แบบว่าโอ้โห
มหากาพย์เลยเหรอ
รู้โอ้โหแบบว่าเป็นคนที่สงสารคน
ป้าเล่าให้หนูฟังเล่าให้ลูกๆฟังหน่อยจะได้เป็นอุทาหรณ์
คือเป็นคนที่สงสารคนมากเลยนะคะใครมาก็ป้าแมวขาค้ำประกัน
อืม เหตุมันเกิดจากอะไรคุณป้า
แม่ค้าโดยมากจะเป็นพวกแม่ค้าพวกแม่ขายนะคะ
แถวแถวบ้านเหรอ
ใช่เลยเสร็จแล้วเราก็โอ้ สงสารเอาค้ำให้เขาค้ำ
คนที่มาขอให้คุณป้าช่วยค้ำประกัน
โอ้โหเยอะมากเลย
เหรอ
เยอะมากเลย <laughs> มัน
แต่ละคนยอดเท่าไหร่จำได้ไหมคะ
โอ้หลายสตางค์มากเลยนะคะ
อ๋อ
ป้าแมวเนี่ยเชื่อไหมคะว่า
เป็นหลายแสนเหรอ
ใช่ป้าแมวเคยใช้หนี้เขาวันละ 5,000 กว่าบาทแล้วตอนหลังเนี่ยพวกที่เขามา บางทีก็มาว่าเราอะไรเขาก็บอกโอ้ เพิ่งรู้ว่าไม่ใช่ของคุณป้าเขาก็ว่ากันบอกเราช่วยเหลือบางทีนะคะเขาก็ส่งเนี่ยสัก3 วันเขาก็ ขนของหนีไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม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 ค่ะ
นี่แหละค่ะ
อืมในตอนนั้นเนี่ย ในช่วงที่คุณป้าจะต้องมารับใช้แทนเขาอะ เราได้ตามหาเขาไม่เจอแล้วเหรอ
ไม่เจอค่ะไม่เจอ
อืม รู้จักกันนานหรือยังถึงเชื่อใจ
ถามว่ารู้จักกันนานเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้จักกับใครนาน
ถึงช่วยเหลือ อืม
แต่เป็นคนที่ว่าไม่มีแต่คนมาบอกว่าเนี่ยป้าแมวขาหนูมีตังกินข้าว เจียดไปเลยเรามี100เราให้เลย50 บาท
โถ
คือเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคนก็อดอยากก็มีลูกเนี่ยเนี่ยลูกหนูเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
อืมอืม ค่ะค่ะ
เอ้า เนี่ยเรามาคิดถึงแม้ว่าเราจะเล่นตัวร้ายก็จริงแต่
มันเข้าใจจิตถึงใจเขาใช่ไหม
ในด้านจิตใจเราอะเรารู้เลยว่าเฮ้ย เขาลำบากนะอะไรอย่างนี้อ้าวแบ่งไปให้เขา เนี่ยลูกหนูเนี่ยไม่มีตังค์ไปโรงเรียนไม่รองเท้ายังไง
อืมอืม
อ้าวแล้วยังไงเท่าไหร่ เนี่ยหนูอยากได้สัก5,000เฮ้ยป้าแมวมี 2,000 เอาไปก่อนไหม 2,000
อ่า
คนเราอะนะ ความหิวความอะไรเรารู้จักไง ว่ามันเป็นยังไง มีความคิดว่าเฮ้ยชาติที่แล้วเราเอาเขามันสบายใจค่ะ
ค่ะ อ่า
ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็ อ้าวอะไร แม่มาเอาเงิน
อืม
น้องไม่มีนมกิน บางทีมาเช้ามาแล้ว
อืม
ยายบอกว่าวันนี้จะไปเสียค่าน้ำไม่มีตังค์ยืม400ตายแล้วน้ำก็จะไม่มีใช้เอาไป 400
อืมอืมตายแล้ว
เนี่ยเป็นประจำ
แล้วถึงเวลาเราไปเบิกคืน
ไม่ได้ เขาก็จะบอกว่าไม่มีตอนนี้ยังไม่มีแม่
อืม
นานๆเขาลืม เลย
ก็
ทุกวันนี้นะคะที่พูดก็พูดนะคะไม่ เราจะไม่เอ่ยชื่อไม่อะไรนะคะ
ค่ะค่ะ
คนที่ขอยืมสตางค์เราไปอ่ะบางคนเนี่ย ปัจจุบันนี้หลายปียังไม่ใช้กัน ขนาดโทรไปถามโทรบอกตอนนี้เราลำบากมากเลยขอแบ่งปันมาให้บ้างก็ได้เราจะมีช่วยซื้อข้าว
อืม ไม่สนใจ
เงียบ แล้วก็เงียบเงียบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นบ้านที่คุณป้ามีสองหลังเนี่ยคือเป็นบ้านที่ซื้อด้วยเงินสด
ใช่
ไม่มีภาระหนี้ใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วโอ้โห มันราคาประมาณเท่าไหร่อะคะณตอนนั้นอะ
สมัยก่อนมันไม่กี่สตางค์หนู
แต่เป็นบ้านเดี่ยว
ค่ะคือมันเป็นบ้านทาวน์เฮาส์แต่ว่ามันมีที่เยอะไงมันมีที่เยอะ
น้องตากล้องเคยเล่าให้ฟังบอกผมเคยอยู่หมู่บ้านเดียวกับคุณป้าที่นนท์น่ะแถวนนท์แล้วก็บ้านคุณป้าเป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านเลยใช่ไหม
ค่ะ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจริงๆนะคะ
คือเป็นบ้านที่สวยอ่ะบ้านดาราเอางี้
ค่ะคือมันก็ไม่ขนาดนั้นเหมือนกับว่าโชคชะตาของเราอ่ะไม่ให้เราที่จะมีที่อยู่อย่างสบายหรือที่โอเคอะไรโชคชะตาจริงๆมันจะมีอันเป็นไปว่าให้เราจะต้องเสียไป
สุดท้ายคือเขามายึดไปเพื่อหักหนี้เรา
ไม่มีจะผ่อนไม่มีจะอะไรหรือไม่มีจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้าแมวไม่ได้เป็นคนมีเงินแต่เวลาเราทำงานเราได้เงินมาทุกคนจะรู้ว่าวันนี้เงินออก
อ่าอ่าอ่า ค่ะ เขารู้เลยเหรอคุณป้าจะออกเงินออกวันนี้
เพราะเราบางคนเราก็ทำงานอยู่ด้วยกัน
<laughs> อ่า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 
เขาจะรู้ว่าเราเงินออกปั๊บพอเงินออกปั๊บ
อ่าเอาแล้วจ้องเลยเหรอ
มีเรื่องแล้วอ่ะป่วยแม่ป่วย
มีโปรเจกต์เหรอ <laughs> โอ้โห
คนนั้นเป็นนี่คนนั้นเป็นอ้าวเหลือ อ่ะ เสร็จแล้วพอบางคนบอกป้าแมวเดี๋ยวขอสัก7 วันถามว่า7 วันนี้เดือนไหนเราไม่ได้ถามอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เราก็ให้ไม่ใช่ว่าโอ๊ยป้าแมวมีเงินไม่ใช่ มีที่ทำงานนี่แหละค่ะแล้วก็ได้มาปั๊บพอเขารู้ปั๊บเอาละอย่างเด็กเด็กในกองถ่ายอะไรสมัยก่อนนะคะพอเราเดินเข้ากองถ่ายปั๊บเอาละ
อืม
เอาทำไมเหรอ
ขอตังค์เหรอ อืม
อย่างเงี้ย อ่ะเหรอ
เหมือนเป็นแม่ของกองเหรอ
คือเขาก็รู้ว่าเราก็ไม่มีแต่พูดจริงๆแล้วเขาไม่มีมากกว่าเรา
<laughs> ค่ะ อ่า
เราเนี่ยพอมีเพราะเราทำงานไหนจะพิมพ์หนังสือไหนจะเล่นละครแต่สมัยนี้
ค่ะ
คนก็จะถามเอ๊ะเล่นละครตั้งเยอะทำไมไม่มีสตางค์จะมีได้ยังไงล่ะคะเพราะว่า
เนี่ยคุณป้าเล่าเลยเล่าให้เขาได้ฟังว่าความจริงที่คุณป้าเจออ่ะมันเจออะไรบ้างอืม
กว่าจะออกกว่า ค่ะ ค่ะ คือกว่าเงินจะออกมันจะต้องจบเรื่องก่อนกว่าจะได้ออกอากาศออกอากาศแล้วกี่ตอนถึงจะได้เงิน
มันมีเงื่อนไขใช่ไหม
ตอนที่เรายังไม่มีเงินเราตอนที่ละครยังไม่ออกอากาศ
อ่า ยังไม่ออก
เราก็ไปขอยืม
ค่ะ
สมมุติตอนนี้หมดตัวแล้ว
คือไปยืมเขามาก่อนมาใช้
ยืมแล้ว
อ่า
ขอยืมมานะเดี๋ยวละครออกค่อยใช้
ค่ะ
ยืมมาเพื่อนก็ให้มาอ้าวพอออกปั๊บเอาไป อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะเอาตรงไหนมาเรื่องจริงนะคะพูดเรื่องจริงให้ฟัง คนไม่รู้ก็คิดว่าป้าแมวเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่ถ้าคนที่รู้จะรู้ป้าแมวเป็นคนยังไงนะคะเป็นคนยังไงไม่ได้เป็นคนอย่างที่ข่าวออกไปแล้วจะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่คนก็ถามว่าอ้าวก็ไหนว่าไม่มีตังค์ทำไมถึงมีคนนั้นให้ยืมมีคน
อืมอืมอืม
ยามมีค่ะ
อ่าณวันนั้นณวันนั้นมี
ยามมี ยามมีณเวลาที่มีณเวลาที่ทำงาน
ค่ะอืม
ณเวลาที่ทำงานค่ะนะคะณเวลาที่มีเงินนะคะ
อืม
แต่ยามนี้พูดจริงๆนะคะต่อให้มาฆ่าก็ไม่มีปัญญา
อืมอืม
แล้วเพราะว่าสมัยนี้เงินมันก็หายากนะคะแต่ช่วงนี้มันเป็นอะไรที่วิกฤตอ่ะมันเป็นอะไรที่วิกฤต
ค่ะค่ะอืม อืม
ถึง แต่ก็มีนะคะบางครั้งก็มีเล็กๆน้อยๆอะไรนี่นะคะแล้วก็
อืม
ช่วยเหลือแบ่งปันกันอย่างมี100 นึงเธอไป30ฉันเอาไว้70อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าอันนั้นเราไม่ค่อยได้ไปวัด
อืม
ไม่ค่อยได้ไปวัด
ค่ะถือเป็นการทำทานอย่างหนึ่งใช่ไหมอืม
เป็นการเพราะว่าพระท่านก็บอกว่าไม่ต้องก็ได้ทำทานดีที่สุด
อ่าวันในวันนั้นที่เราต้องสูญเสียบ้านคุณป้า จำความรู้สึกได้ไหมคะ
ป้าแมวนะคะเป็นคนที่แบบว่า เสียใจเสียประเดี๋ยวเดียวเพราะว่า ถ้านานเกินไปเราจะเจ็บป่วย ถ้าเราเจ็บป่วยเนี่ย
มันจะยิ่งแย่นะคะ
มันจะยิ่งแย่จิตใจเราจะยิ่งแย่ลงเราก็คิดว่าอ่ะ
อืม
ชาติที่แล้วเราเอาเข้ามาชาตินี้เขาก็เอาคืนไป อันนี้ใจคิดอย่างนี้นะคะ
คิดแบบนี้หลายคนคิดแบบนี้เนอะเออชาติที่แล้วคง
คิดอย่างนี้แล้วมันสบายใจมันสบายใจที่ว่าโอ้เนาะไม่งั้นเราก็มานั่งรู้ว่าเดี๋ยวก็จะเป็นโรคซึมเศร้า
อ่าอ่า ค่ะ
ถูกไหมคะเนี่ยไม่ดีตรงนี้เพราะเราเห็นแต่คนนั้นเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าข่าวตรงนี้เป็นโรคซึมเราจะพยายามไม่เป็น
อืม อืม
ค่ะ
แม้ว่าเอออะไรนะคุณป้าก็มีโทรไปหาลูกหนี้ทั้งหลายที่เคยติดค้างกันก็ถูกปฏิเสธทั้งหมดไม่มีสักรายเดียวที่จะแบบคุณป้าหนูมีเท่านี้นะป้า
ค่ะ ไม่มีมีแต่บางทีบอกว่าหนูไม่สะดวก ประชาชนก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ทำงานอะไร ตั้งนานทำไมถึงไม่มีเงินอะไรอย่างนี้ไม่มีใครรู้
อืมใช่ไม่มีใครรู้ความจริง
ทุกคนจะไม่มีใครรู้สมัยนี้ที่เขาร่ำรวยกันที่ทำงานและร่ำดาราสมัยนี้ที่ร่ำรวยเพราะหนึ่งเขาก็
มันคือยุคใหม่
พื้นฐานเขามีมาก่อนถูกไหมคะ
ค่ะอืมอืม
มาจาก มีมาก่อนค่าตัวเขาเยอะกว่าเรา
แล้ว อืมชีวิตในช่วงหลังจากที่ เราจะต้องออกจากบ้านแล้วก็มา มาอยู่ห้องที่การเคหะเลยไหมคะ
อ๋อตอนนั้นน้ำท่วม
ในตอนนั้น อ่าอ่าอ่าค่ะ
น้ำท่วมปี50
อืมอืมอืม
ค่ะป้าแมวก็ต้องโหท่ว
อืม
มจนมิดคอเลยค่ะเพราะว่าบ้านป้าแมวเนี่ยมันชั้นเดียว
ค่ะค่ะ อืมอืมอืมค่ะ
ช่องเจ็ดอุดโห ข้าราชการอะไรไปช่องเจ็ดก็
ค่ะ
ไปรับไปอะไรก็ออกมา ตอนนั้นจะมีหมากับแมวด้วยก็รับออกมา
อืม
รับออกมาก็ ไปอยู่ที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
ไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วตอนนั้นมีร้านขนม ก็ต้องมาทุกวันมาดูค้าขนมมาอะไรอย่างเงี้ยทุกวัน
อืม ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วก็ พอก็ไป พอกลับมาแล้วอยู่บ้าน
ค่ะพอน้ำลดและเรียบร้อย
บ้านก็อยู่ไม่ได้
อ่าอ่า
ข้าวของถูกขโมยหมด
เหรอโห
ถูกต้องค่ะข้าวของที่ในบ้านนี่ถูกขโมยหมด
เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆทั้งหลายอืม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 
ถูกขโมยหมดไม่ใช่ค่ะไม่รู้เพื่อนบ้านนี่แหละค่ะ
เหรอ
ถูกขโมย
คุณป้าไม่มีโอกาสได้เก็บของเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะได้เสื้อผ้าไปหนึ่งชุดที่ใส่กับคว้าไปอีกสองชุดใส่กระเป๋า
มีของมีค่าไหมในบ้านอ่ะ มีเงินทองของเครื่องประดับอะไรไหม
ของไม่เหลืออะไรเลยค่ะกระโปรงกระเป๋าเนี่ยโดยมากเป็นคนชอบกระเป๋าชอบว่าแล้วเพื่อนก็มีเพื่อนเยอะนะคะบางที
หรอ อืม ค่ะ
เพื่อนๆอยู่เมืองนอกเมืองนาก็หิ้วมาฝากเขารู้ว่าเราชอบ
กระเป๋าแบรนด์
กระเป๋าดีๆหมด
ตายแล้ว
ป้าแมวเนี่ยป้าแมวเป็นคนช่างเก็บของมีเป็นตู้ๆเสื้อผ้าอะไรต่ออะไรนะคะหมดไม่เหลือ พระนี่เป็น
ว้ายพระสะสมอะนะ
หมดเลยพระ เสียดายมากพระสยามเทวาธิราชที่เป็นเงินเนี่ยป้าแมวไม่เหลือเลย
อ่า ในตอนนั้น
คือทุกอย่างเลย
ถามใครได้ไหมว่าเธอเห็นไหมว่า
แต่เพื่อนบ้านบอกว่ามีเพื่อนบ้านอะ เรียกรถเขาเรียกรถอะไรรถขายของไอ้เก่าอะ
อ่าอ่าอ่ามาขนเหรอมาเหมาซื้อ
เขาก็คิดว่าเขาก็ ใช่มาเหมาไปนั่นคือเพื่อนบ้านจัดการให้
อ้าว
เขาก็คิดว่าบ้านนู้นไม่ใช่กลายเป็นบ้านป้าแมว
อ้าว
แล้วเสร็จแล้ว ป้าแมวก็พอกลับมาจากนั่นใช่ไหมคะก็ไปเช่า
ค่ะ อืม
อยู่ที่ เอื้ออาทร เช่าอยู่เอื้ออาทร
อืมอืม
เสร็จแล้วพูดจริงๆแล้วตอนนั้นที่พอกลับมาแล้วพอแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่แย่มากเลยไม่สบายขึ้นมาหรือมีปัญหาขึ้นมา อะไรขึ้นมาพอข่าวออกไปว่าป้าแมวไม่มีสตังค์ทำไมถึงไม่มีสตังค์ทำงานมาไม่มีสตังค์เขาไม่รู้หรอก
อืม ค่ะ
ว่าการทำงานของเราเนี่ยได้เงินยังไงกว่าจะได้ยังไงค่าตัวยังไงนะคะเราเจ็บป่วยแค่ไหนอะไร
ที่วันเนี้ยคุณป้า อยู่คนเดียวไม่ได้มีลูกไม่ได้มีสามีที่แบบว่าเหมือนกับจะเคยจะได้แต่งงานแล้วเล่าให้ฟังหน่อย
คือว่ามีคนมาชอบ
อ่า
คนในวงการ วงการแบบ พวก หนังสือพิมพ์พวกหนังสือพวกสื่อ
อาๆๆๆอาๆๆๆค่ะอืม
แต่แล้วก็ถูกสกัดกั้น
อา
เขากำลังจะซื้อแหวนมั่นมาให้เลยล่ะนะตอนนั้นนะเขาก็
อาๆค่ะๆ
แต่เราได้รับโทรศัพท์แบบนี้ว่า ขอให้เห็นใจกับลูกผู้หญิงด้วยกันนะเราก็โอเคจบ
แค่นั้นคุณป้าก็ยอมเลยไม่ได้ถามผู้ชายเลยว่า <chuckles> แล้วเขาพยายามติดต่อมาไหม
ไม่เอาแล้วค่ะ ไม่เอาเลย ไม่
อาๆๆอืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็แต่งงานมีลูกมีเต้าโอเคกันแล้ว
อาๆๆค่ะๆที่สุดแล้วเราก็อยู่มาได้เรื่อยมาจนถึงวันนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ใช่ไม่มีเรา อยู่ได้ของตัวเราเองไม่เห็นจะต้องไปอะไรกับใครอะไรนักหนา
อา แต่คุณป้าคือมีญาติมีพี่น้องใช่ไหมคะ
มีค่ะมีญาติเมื่อไม่กี่วันนี้ญาติเสีย
ค่ะ
ญาติก็เสียเขาก็บอกมานะคะญาติเสีย
อืมอื มๆๆ
แต่ไม่ได้ไปเพราะว่าเราไม่มีปัญญาไป
อาค่ะ
หนึ่ง มันไกลสองเราไม่มีปัญญา
อืม
ไปแล้วก็บอกว่าไปไม่ได้นะ
จุดที่แบบว่า เราต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองแม้ว่าเราจะมีญาติมีพี่น้องมีหลานก็ตามแต่เราก็ไม่คิดที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะกลัวจะเป็นภาระคนอื่นอา
ไม่เป็นภาระ มีคนบอกว่าทำไมถึงไม่ไปอยู่กับหลานไม่ไปอยู่กับ
ๆเออ
มันเป็นภาระ สมมติว่าครอบครัวเขามีลูกมีอะไรตื่นเช้าก็บอกว่าเอานี่ใครเหรอ
ๆค่ะ
เขาเคยมีลูกมีอะไรเหรอเอาไอ้คนเหรอ
ใช่ไหม เขาไม่ได้นับ เขาไม่ได้นับเราเป็นคนในครอบครัวหมายถึงคนอื่นน่ะอืม
คือยังไงคือยังไงก็แล้วแต่คือยังไงก็แล้วแต่อย่าไปทำภาระให้เขา
อา ค่ะ
สมัยเนี้ยเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรก็ลำบากอยู่แล้วถูกไหมคะ
ค่ะอืมๆ
พวกเราไม่ใช่ว่าเป็นคนโอ้โหร่ำรวยมหาศาลที่แบบโอ้โหมีเงินเป็นร้อยล้านหมื่นล้านพันล้าน
ค่ะ อาๆอาๆ
ถ้าอย่างนั้นโอเคถูกไหมคะ เราก็จะได้ไปขอหยิบขอยื่นเศษเงินเขาบ้างแต่เขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขา
ค่ะ คือทุกคนก็มีภาระของตัวเองอืม
ก็ทำมาหากินลำบาก เราก็ยังมีมือมีเท้า
ค่ะ
ที่ว่าเราทำอะไรเองได้ก็ทำไป
อื
อะไรอย่างนี้แต่ถามว่าเขายื่นโยนไหม
มๆๆๆค่ะ
เขาก็ยื่นโยนวันนักขัตฤกษ์ปีใหม่วันเกิดเขาก็เอาอันนี้นะไปกินขนมหรืออยากได้อะไรก็ไปซื้อเอา
อาๆค่ะ อื
แล้วก็เก็บไว้
มๆๆค่ะ
กินข้าวบ้างแล้วก็เก็บไว้ซื้อยากินบ้างไปหาหมอบ้างถามว่าพอไหมมันก็ไม่พอ
อืม ค่ะ อืมๆ
ถ้าเรามีงานทำ ด้วยตัวของเราเอง มันก็ เราก็จะได้โอเคถูกไหมคะไม่ต้องไปนั่ง ขอคนนู้นขอคนนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คุณป้ามีวันไหนไหมคะที่แบบว่า ไม่พอจะซื้อข้าว
ถามว่ามีบ่อยมาก
หรือว่ามีอะแต่ว่ามันฉันกินได้แค่เนี้ย
คือเอางี้แล้วกันนะคะบาง ทุกวันนี้นะคะ โอ้ย เวลาที่เรามีเงินนะ หน้าร้อนเนี่ย เราชอบกินข้าวแช่
ค่ะ
ขอหัวสูงนะของ SME หัวสูง
อาๆเออๆค่ะ
เรามีเงินเราก็กินได้
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เราไม่มีเงินเราก็ไม่ต้องกินก็ได้
ก็คือว่าอดของอยากของชอบอดไปอาๆค่ะ
ใช่ เรา โอเคเราเคยกินแล้ว บางทีบางวันเนี่ยเห็นทีวีโอ้โหพิซซ่า นี่เราอยากกินจังเลย เอาเถอะไม่เป็นไรเรากินแล้วเราเคยกินแล้ว ถูกไหมคะ อันนี้ไม่ใช่ว่ามาพูดเอาดีใส่ตัวนะมันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะเราจะต้องเงินเราไม่มีพอสมมุติว่าพิซซ่ากล่องเท่าไหร่เราจำเป็นต้องเก็บไว้กินหลายวัน พูดจริงๆนะคะเดี๋ยวก็จะมาฟังแล้วดราม่ากันอีกว่าโอ๊ยอย่างก็อย่างนี้สิไม่ใช่ เราเนี่ยเป็นคนกินน้อยกินไม่ได้เยอะแยะเราแก่แล้วอายุเยอะ บางทีข้าวกล่องหนึ่งสมมติตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ป้าแมวไม่ได้บางทีไม่ได้ยังไม่ได้กินข้าวแต่คุณเล็กเจษฎาเขาก็จะเอากาแฟมาให้
ค่ะ อื
เราก็จะกินกาแฟที่เขาให้คุณเล็กเจษฎานะคะ
ม ค่ะ
เขาจะไปเยี่ยมป้าแมวเอานู่นเอานี่มาให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ น่ารักจังเลยเออๆค่ะ
กินกาแฟเอา ก็กินมื้อกลางวัน
เออ
มื้อกลางวันข้าว
ค่ะ
กับมื้อเย็นข้าวข้าวกันนิดเดียวไม่ต้องเยอะ อ้าวเราก็สั่งข้าวขึ้นมาหนึ่งกล่อง
อืม
สามารถกินได้สองมื้อ
อืม
คือกลางวันกับเย็น
ค่ะ อืมอืม
เพราะหมอก็บอกว่าแก่แล้วป้าแมวอยากกินเยอะนะหัวเข่าก็ไม่ค่อยดี
เพราะมันจะย่อยเย้ยอืมๆค่ะๆ
อะไรกินไม่ต้องเยอะเอากินพออิ่ม
อืมๆ ค่ะๆอืม
กินพออิ่ม
อืม
เราก็กินได้ไม่ใช่ว่ามาพูดว่าให้คนสงสารไม่ใช่อันนี้เป็นเรื่องจริง
อืมๆค่ะๆ
เป็นเรื่องจริงค่ะเป็นเรื่องจริงมากเลย
อื มๆๆๆ
แล้วป้าแมวจะตัดได้ทุกอย่างเมื่อก่อนนี้เคยแบบไปกินข้าวกับเพื่อนไปอะไรเดี๋ยวนี้เพื่อนโทรศัพท์ไม่ไปค่ะไม่ไปอ่ะเพราะว่าป้าแมวก็ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ อืมๆๆ
ถามว่าเดินเดินนะไหวแต่เราไม่อยากที่จะออกไปตรงนู้นตรงนี้ไปไม่อยากที่จะออกไปเห็นผู้คนเยอะๆ
อา
เพราะเราอ่ะแก่แล้วมันอาจจะรับเชื้อโรคจากตรงนู้นนี้
อาๆๆมัน
ถ้าเกิดเราป่วยไปเราก็ลำบาก
ใช่
ถูกไหมคะแล้วก็ลำบากเดี๋ยวก็
ค่ะๆ อืม
ไม่มีเงินค่ารักษาหรืออะไรเนี่ยมันก็ต้องเดือดร้อนคนนู้นคนนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมๆ
ป้าแมวก็กราบขอบพระคุณป้าแมวก็ได้กราบขอบพระคุณทุกๆคนไปว่า
ค่ะ ค่ะ
ที่ช่วยเหลือป้าแมวมาค่ะ
อืมค่ะ อืมณเวลาณวันนี้เนี่ยคุณป้าก็คือสุขภาพ 100% แล้วเนาะใช่ไหมคะหรือว่า
ตอนนี้ป้าแมวนะคะไอ้เรื่องการเจ็บป่วยไม่มีค่ะไม่มี6
ค่ะ
เดือนหมอจะนัดทีหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนเรื่องหัวเข่านี้ป้าแมวก็ยังรักษาต่อเนื่องอยู่นะคะ
อืม อืม ค่ะอืม
ว่า ละครเราอยากเล่นมากๆแต่พูดจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นละครเพจหรือละครกองเล็กกองน้อยอะไรมาเรียกว่าแมวไปเล่นเถอะค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องกลัว
อืม
ค่าตัวป้าแมวจะเยอะหรือใครอยากจะให้ไปสอนนะคะคือไปแนะนำอย่าเรียกไปสอนเลยนะคะป้าหรือกองถ่ายไหน
อืม อืม ค่ะ
ที่อยากใช้ป้าแมวไปแนะนำผู้แสดงใหม่ๆอะไรป้าแมวก็ยินดีและเต็มใจที่จะไปช่วยนะคะยังไหวค่ะยังไหวนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะคนที่เคยยืมเงินไปให้คุณป้าค้ำให้อะไรเงี้ยเขาดูอยู่
ถ้าดูอยู่ก็สงสารป้าแมวนะคะเล็กๆน้อยๆหยิบยื่นมาป้าแมวจะได้ไว้ซื้อข้าวกินเนาะไว้ซื้อข้าวกินไว้ซื้อ
อื มๆๆ
หาหมออะไรอย่างเงี้ยเพราะป้าแมวเดือนหนึ่งป้าแมวต้องไปทำกายภาพนะคะ
ช่วยไปตั้งกี่คนเนี่ยแบบเป็นสิบๆคนไม่มีสักรายหนึ่งเลยเหรอ
เยอะคนมาก เยอะคนมากบางทีโทรศัพท์ไปยังไม่พูดอะไรก็บอกไม่สะดวกค่ะ
บางคนไม่รับ
รับเขาจะบอกไม่สะดวก
รับ ก็ทุกคนเลยแต่ไม่สะดวก
เขาจะบอกไม่สะดวกบางคนอ่านเฉยๆถ้าไลน์ไปจะอ่านเฉยๆบางคนก็ไม่รับสายเลย
อายุมากแล้วก็ลองปรับไหมหมายถึงว่าขายขนมแทนไหมใช่ไหมอืม
ขายขนมมันก็ขายไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ไหวแล้วเพราะเราไม่ไหวแล้วนะคะเรื่องการขายของเมื่อก่อนพูดจริงๆนะป้าแมวมีร้านขนมถึง2
ค่ะ อืม
ร้าน
อืมอืมอ๋อคุณป้าก็เคยเปิดร้านเลยใช่ไหมอืม
แต่ขนมที่เราไปซื้อมา แล้วมาขาย3 ถุง 100อ่ะแล้วเราก็จะไปรับเข้ามาไปซื้อเข้ามา
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันไม่ได้กำไรกี่สตางค์หรอก
ค่ะค่ะ
มันก็ไม่ได้เลยขึ้นมา
อ่า
แล้วว่างปั๊บเนี่ยเราก็จะทำขนมเพื่อนเนี่ยเขาจะพากหนัง
ค่ะ
เพื่อนพากหนังเขาก็จะสั่งเรา
อืม
สลัด10 กล่องไอ้นู่นไอ้นี่เราก็ไปส่งเขา
อ่า อืมอืมอืม
อะไรอย่างนี้สมัยก่อนนะอันนี้คือสมัยก่อน
ค่ะค่ะ อืมอืมอืม
สมัยที่ว่าเราไหว
อืม
ทำขนมเข้าตู้บ้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือทำไม่เป็นหรอกแต่เราไขว่หา
ค่ะ ก็อะไรลองผิดลองถูกสะสมมาเรื่อยอ่า
ลองผิดลองถูกลองอะไรเงี้ย
ค่ะ
จริงๆนิสัยป้าแมวเนี่ยทำอะไรก็ไม่เป็นเอาพูดจริงๆแต่เราพยายามทำสมัยก่อนเนี่ยรีดเสื้อโอ้โห รีด ตัวหนึ่งก็กว่าจะได้เป็นชั่วโมงก็แหละรีดข้างหลังข้างหน้ายับรีดข้างหน้าข้างหลังยับ
อืมอืม
แต่เราก็พยายามเอาจนสำเร็จอะ
ค่ะอืม
คือเรา เป็นคนนิสัยที่ว่าเราอยากทำเราชอบทำแล้วถามว่าเรื่องละครเนี่ยนะพูดจริงๆนะคะมันอยู่ในสายเลือดมันอยู่ในชีวิตเราอะ
อืม ค่ะ อืม
อยู่ในชีวิตเราจริง มีคนถามว่าถ้าเล่นแล้ว เล่นจนตายคาเวทีก็ยอม
ค่ะอืมมันคือความสุขที่สุดคือแบบเออแล้วคุณป้าก็อยากที่จะแบบเหมือนกับว่า เอออยากที่จะสอนเด็กๆรุ่นลูกหลานๆใช่ไหมคะมอบความรู้ให้กับ
สอน ป้าแมวอ่ะเปิดสอ
อ่า
นแต่ว่าช่วงนี้ถามว่ามีไหมไม่มีเพราะว่า ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยหนึ่ง คนไม่ค่อยมีตังค์
อืมอืมอืม
เราต้อง
เข้าใจอืมค่ะค่ะค่ะอืม
รู้ตรงนี้ ไม่ค่อยมีตังค์ถามว่าเฮ้ยให้เรา
อืม
ไปแนะนำได้ไหมเราก็แนะนำเสมอได้ทำได้อะไรได้
อืม
อย่างสมมติเราไปเล่นละครกับใคร ถ้าน้องไม่ได้เราก็ บางครั้งเราก็เราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยไปเดี๋ยวเขาเกลียดเราไปเดี๋ยวเขาอย่างนี้
อ่า เข้าใจเข้าใจแต่มันแบบ
แต่เราก็เอาเถอะเอาเถอะ
มันคันปาก <laughs>
เอางี้สิน้องเอางี้สิลูกเอาอย่างนั้นใช่ไหมคะอย่างนี้นะคะทำอย่างนั้นมันจะได้อย่างนี้เขาก็เข้าใจ
อ่า ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งว่าเราแล้วไม่ใช่ว่ารู้ดีไม่ใช่ว่าเก่งทุกคนพูดว่าพ่อแม่ไม่ได้เก่งนะคะ
ค่ะค่ะอืม
แต่เรารับผิดชอบ
อืมอืม
การทำงานของเรารับผิดชอบ
ค่ะ
เมื่อก่อนกองถ่ายเนี่ยเขาก็จะถ่ายกันเช้าเนาะ ก็
อืม
นัด7 โมง เราไปกองถ่ายไม่มาพอกองถ่ายมาป้าแมวมาทำไมแต่เช้าบอกโอ๊ย ไม่ได้หรอกบ้านป้าแมวมันไกล
อืม
ถ้าเกิดว่าผิดเวลานิดเดียวอะดูน่ะ 11 12 โมงจะมากองถ่าย
คือจะสายไปเลยใช่ไหมอืมอืมอืม
ค่ะก็สายไป บางทีไปนอนรอ
ค่ะ
นอนรอที่โลเลย
กลัวมาไม่ทันใช่ไหมอา
เมื่อก่อนป้าแมวทำงานไอ้นี่ด้วยนะคะเป็นดีเจที่ว่าขาย
ค่ะ
ทำรายการยาแก้หอบหืด
ค่ะ อาอ่า
ตี 2 ถึงตี 4 พอตี
อ่า
4ออกจากสถานีไปโลเลยถ้าโลที่ว่าบ้านที่เขาเปิดไปนอนรอเลย
ค่ะอืมรับผิดชอบมากเลยอืม
ค่ะ แล้วอันจริงๆไม่ใช่ว่ามาพูดแล้วคนไม่เห็น
ค่ะ
แต่คิดว่าทุกคนก็จะรู้ว่าป้าแมวเป็นคนอย่างนั้น
อืมอืมอืม
ค่ะ ถ้าบอกว่าอยากจะเอาป้าแมวไปเล่นแบบได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเฮ้ยป้าแมวค่าตัวแพงไม่แพงค่ะ
อืม อืม
ไม่เอาก็ได้
ค่ะอืม
แต่ต้องมีค่ารถไปกลับบ้านกับค่ารถไปทำงาน
อา ค่ะค่ะ
มีข้าวป้าแมวกินพอแล้ว
อืมอืมอืม
เล่นให้เต็มที่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราอะอายุเราที่ถึงปานไหนถึงจะไม่อยู่แล้วเนาะใช่ไหม
อืม ค่ะค่ะอืม
แล้วก็อยากจะทำอะไรให้ สิ่งที่เรารักอะ ให้นานที่สุดให้ทุกคน
อืม
ทุกคนชื่นชอบเราเวลาที่เราทำงาน
ค่ะ
รู้ไหมคะว่าเวลาที่ป้าแมวไม่สบายอยู่โรงพยาบาลให้น้ำเกลืออยู่ กองถ่ายบอกป้าแมวขาทำไมเหรอตอนนี้อยู่ไหนอ๋ออยู่โรงพยาบาลไม่สบายให้น้ำเกลือ
ถอดสายน้ำเกลือเลย
ละครหนูไม่พอเพราะสมัยก่อนเราถ่ายไปออกไปนึกออกไหม
อา ค่ะค่ะ
ละครหนูไม่พอออกอากาศโอ้แล้วทำไงมาถ่ายให้หน่อยโอเคไปหาหมอหมอคะเอาน้ำเกลือออกก่อนอ่ะไปไหน
โถ
จะไปถ่ายไหวเหรอไหวค่ะอ่ะไปถ่ายปั๊บ อ่ะไปถ่ายเสร็จแล้วทุกคนบอกอ้าวทำไมไม่บอกไม่สบายเอ้า เราไม่ได้คิดตรงนั้น ตัวป้าแมวไม่เคยคิดว่าเฮ้ยฉันไม่สบายถ้าฉันไม่สบายและยังทำได้เราจะต้องไปทำให้เขา
อืมค่ะ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็มานอนต่อ ทั้งๆที่เราไม่ไหว
อืม
เรา
อืม
มันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะแมวจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรนะ
อืม
หัวเข่าป้าแมวเนี่ยอักเสบข้างไหนจำไม่ได้มันจะต้องไปเจาะน้ำบวมอ่ะ
อืม ค่ะค่ะ อืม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 
โอ้ยไม่ไหวปวด แต่พอ5 4 3 2ป้าแมวเล่นละครได้
อืมลืมความเจ็บปวดไป
ถึงเช้าค่ะถึงเช้า
อืม
ก็เข้าโรงพยาบาลสมัยก่อนเราถ่ายกันถึงเช้าถึงเช้าอะไรอย่างนี้นะคะก็เข้าโรงพยาบาล
อืมอืมอืมค่ะอืมอืม
กันแต่มา ป้าแมวเป็นคนที่ว่าไม่ได้คิดถึงตัวเอง
อืม
แต่ความที่เราเนี่ยเป็นคนรักงาน
ค่ะ
คุณนิดอรพันธ์
อืม
บอกว่าถ้าหนูอยากให้ละครหนูอร่อยนะ
ค่ะ
หนูก็เอาป้าแมวไปเล่น
อืม
คนดูที่จริงนะคะป้าแมวเนี่ยก็เคยได้ฟังคนดูพวกว่า ชอบดูป้าแมวเล่นมันอร่อย
อืม
ถ้าสมมุติว่าเรายังทำงานได้ยังอะไรได้
อืมอืม
เราก็หางานทำนะคะหางานทำไปนะคะ
อืม
เล็กๆตอนนี้อย่าไปเกี่ยงเรื่องงานนะคะมีอะไรเราก็ทำไปก่อนนะคะ
อืม
เพื่อชีวิตเราอยู่รอดค่ะ
อืมไม่เลิกงานไม่ยากจนเนาะอืม ฝากถึงคนที่อาจจะกำลัง มีชีวิตที่ลำบากอดมื้อกินมื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณป้าจะให้กำลังใจ ให้มีแรงที่จะสู้กับปัญหายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิธีคิดด้วยอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ ก็สำหรับคนที่แบบว่ากำลังคิดไม่ตกคิดไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเนี่ยเราก็ยากจนป่านนี้เราจะทำยังไงเราจะเอาที่ไหนมากินอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ถึงทางตัน อืมอืมอืม
ก็ให้คิดดีทำดีไว้นะคะค่ะขอร้องนะคะอย่าไปมือไวใจเร็วไปหยิบไปฉวยอะไรของใครเขานะคะอันนั้นไม่ดีนะคะผิดกฎหมายอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่อยๆคิดค่อยๆค่อยๆนึกไปว่าเราจะทำอย่างไร ถึงจะมีกินมีใช้กันนะคะค่ะใจดีให้คิดให้ดีนะคะงานเล็กงานน้อยค่ะไปทำเลยค่ะตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาว่าเราไม่มีใครมาดูถูกไม่ต้องกลัวว่าคนเขาจะมาดูถูกเราเลยมันไม่ต้องกลัวแต่ถ้าหากว่าเราไปหยิบไปฉวยของใครเขานี่นะคะมันผิดกฎหมายค่ะเราอยากทำเราชอบทำแล้วถามว่าเรื่องละครเนี่ยนะพูดจริงๆนะคะมันอยู่ในสายเลือดมันอยู่ในชีวิตเราอะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อยู่ในชีวิตเราจริง มีคนถามว่าถ้าเล่นแล้ว เล่นจนตายคาเวทีก็ยอมนะคะแล้วก็อีกอย่างเรายังมีมือมีอะไรยังดีอยู่
ค่ะ อืมอืม
ทำงานได้อยากได้ทำงาน
ขอทำงานแรกเนาะอืมค่ะ
ค่ะ อยากทำงานค่ะไม่ว่าจะเป็นละครช่องเล็กช่องใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ อืมอืมอืมค่ะ
ค่ะ
อืม
มาเถอะมาเรียกว่าแมวไปขอให้
อืม
มีงานทำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะป้าแมวย้ำว่าแข็งแรงดี
แข็งแรงนะคะแข็งแรงมากเลย
อ่า ค่ะค่ะค่ะ
ขอให้ได้ นั่งคุยนั่งพูดนั่งด่า
อืม ได้ทำในสิ่งที่รักอ่าอ่า
ยืนด่าเดินเล็กๆน้อยๆด่าด่าเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะค่ะอืม
นะคะการเล่นใน character เหมือนเดิมนะคะจะเอาชนิดไหนชนิด
ค่ะ อืม
แบบเพชรทูลเจ้านายแบบว่าให้เข้าใจผิดมาเลยค่ะมาตรงนี้นะคะคนนี้นะคะ
อืม ค่ะค่ะ
แต่ตัวจริงไม่เป็นค่ะ
อืม ค่ะ
เขาบอก อุ้ย แมวไม่อยากได้อะไรหรอกเจ้าค่ะ แมวอยากจะได้เป็นนมแมวเจ้าค่ะ
ค่ะ
วิ่ง คุณเจ้าขาดูสิเจ้าค่ะมันต้องอย่างนี้นะเจ้าค่ะหน้าแบบนี้ค่ะแล้วก็ปากแบบที่เสียงแบบนี้ไม่มีแล้ว
อ่า อืมคือมีคนเดียวของวงการบันเทิง
ไม่มีแล้วค่ะนะคะ เลข 8แล้วนะคะเลข8 แล้วเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะได้อยู่ถึงเลขอะไร
ค่ะ อ่า
นะคะ
<laughs> ต้องอยู่อะไรนะแบบคุณป้ามาราศีใช่ไหมคะร้อยเท่าไหร่นะ
100 กว่าแล้วอุ้ยท่านยังแบบว่านะคุณแม่นะยังแบบว่าแข็งแรงเห็นไหมท่านก็อยากเล่นละครนั้นบอกอยากเล่นละครจังเลยเห็นไหม
อ่า ค่ะค่ะ อืม <laughs> ล่าสุดไปเล่นรับเชิญ